ไม่ดี
รูป
แบบนี้ดี แบบพี่ระดา ช้าๆไปค่อยๆดูไป
เออเอออาตมาเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยก็ได้ ไอตอนไปอยู่กับรูปยืนเดินนั่งนอนน่ะนะ ว่ามันอยู่ได้จริงๆนะ แต่อยู่ได้แบบหน่วงหน่วงอะ มันอยู่แบบหน่วงหน่วงไว้อะ อยู่ได้ แต่มา หลายปีหลังกลับไปเทียบดู เออมันไม่เหมือนกันนะ ให้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนกับ กับ เออ คือฝึกบ่อยๆเข้านะมันมันอยู่ได้จริงๆนะ ฝึกให้มันอยู่ มันก็อยู่ได้จริงๆเพราะมันมีที่อยู่
อยู่กับรูปอยู่กับรูปนั่งรูปนอนรูปยืน
ใช่ใช่แต่ที่นี้มันหนัก มันหนักผิดปกติ มันจนอึดอัดนะ มันมันไม่เป็นธรรมชาติ แต่ทีนี้ตอนที่มาสะดวกนี่ก็คือว่า ก็อยู่กับรูปนั่นแหละ อยู่กับกายเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าจิตมันมันไม่ใช่แบบเก่า จิตมันเบา รู้แต่ว่ามันเบามาก
มันเบาเองเหรอคะพระอาจารย์หรือเราหรือเรากำหนดให้มันเบา
เออเราปล่อยมัน เมื่อก่อนมันหน่วงหน่วง มาตอนหลังมันอิสระขึ้น เลิก มันเหมือนตกหล่มไปแล้ว ตอนที่มันหนักหนักหน่วงหน่วงนั้น มาตอนหลังๆก็รู้ว่า หนักหนักหน่วงหน่วงอย่างนี้ไม่ไม่ถูก มีผลทาง อิริยาบถ ร่างกายมันก็อึดอัดไปด้วย มาตอนหลังก็มั่นใจว่าผิดแล้วล่ะอย่างเนี้ย ก็เลย อาศัยอยู่วิเวกนั่นแหละแล้วก็มันก็ได้ประสบการณ์ขึ้นมาว่า เฮ้ยมันต้องปล่อยนะ มันต้องปล่อยนะมันถึงจะถูกเนี่ย ก่อนหน้านั้นเราไปตีความผิดนะ คือปกติจิตเนี่ยมัน มันรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตามวิถีจิตอยู่แล้ว อยู่แล้ว อย่าไปทำให้เขาผิดปกติเลยเลยจากนี้ไป หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเลย อยู่ว่างๆก็พอ
อืม
อยู่ว่างๆก็พออาการผิดปกติด้านด้านจิตที่ส่งผลไปถึงรูปเนี่ย มันก็หาย รู้แต่ว่ามันเบามากยิ่งยิ่งสะดวกก็ยิ่งเบา เพราะฉะนั้นตอนแรกๆมีโอกาส มีโอกาสแรงไป โยม
คล้ายๆกับอาการที่โยมเพ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าโยมทำเบาสบายสบายแบบ ดูเฉยๆแบบที่พระมหาบุญชูท่านแนะนำก็
อ่า
ก็จะใช้
จะว่าไม่ต้องดูก็ได้
ไม่ต้องดูแล้วปล่อยไว้
เบาพอดี
ให้เขาเป็นไปเอง
<laughs> เบาพอดีเลย
ธรรมชาติ
<laughs> เพราะธรรมชาติมันก็ทำงานของมันอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่ามันมันมีที่สังเกตอะไรของเขาอยู่ ระหว่างเผลอกับรู้เนี่ย ว่ามันไม่เหมือนกัน
มันก็เป็นเป็นวิธีปฏิบัติที่อยู่กับชีวิตประจำวัน อยู่กับชีวิตปกติเลยเนาะ
เจริญพร
แต่เรามองข้ามไป
อืม
ไปทำเขาไปเพ่งเขาไป
ใช่ใช่
สร้างเขาไป ไป มโนไปวิเคราะห์ไปวิจัยไปสร้างเขาขึ้นมา
เจริญพร
การก็ใช้ชีวิตปกติแค่รู้ตัว
อืม เนี่ยแค่นี้แหละโยมระดานะ ให้เก็บเล็กเก็บน้อยไปแล้วเนี่ยพระอาจารย์ว่า
แบบ แบบพี่รัตดาเนี่ยเดี๋ยวจะถึงทำเร็วนะโยมว่า
เจริญพร
มีคนบอกนะ
อ้าว
เฉยๆอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย จะเร็วเขาก็ได้อย่างเงี้ย ก้าวหน้า
เป็นไปได้นะโยมระดาเนี่ยเออคือคือตรงนี้เลยคือคือธรรมชาติละ
คือจิตมันเบาๆสบายมันไม่ยึดไม่อยากไม่ไม่อยากอ่ะ ไม่อยากไม่ยึด แต่ว่าเข้าใจ ต้องเข้าใจนะว่าว่าปฏิบัติ
เออ
ต้องเข้าใจว่าต้องรักษากายใจ
มันก็จะรู้ทันตัวหลงลืมบ่อยขึ้น แล้วก็จะเห็นโทษของ ที่เราหลงลืมบ่อยๆ ทำไมถึงหลงลืมบ่อยๆล่ะเพราะว่า ขาด ขาดวิเวกหรือว่าเครื่องกังวลมากไป งานมากไป ก็ลดลดลงบ้าง เวลาเหลือน้อยลงแล้วที่จะอยู่ในโลกนี้ ลดลดลงบ้าง กิจการงานอะไรมากมายอะไรที่จะรู้ความรู้อะไรมากมายเนี่ย ลดลดลงบ้างไม่ต้องไปขนขวาย ไม่ต้องไปติดตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรตลอด ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเอาดูแล้วทั่วโลกแล้ว <laughs> ลดลดลงบ้าง อยู่กับเนื้อกับตัวบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพอตื่นขึ้นมาเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวก่อน แต่เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่ากิเลส ไม่ชอบ อยู่ว่างๆเนี่ย กิเลสไม่ชอบ กิเลสไม่ได้อาหาร มีอะไรให้ได้ดูให้ได้ยินให้ได้ฟังแล้วโอ้โห กิเลส ได้วิตามินเลยนะ
ที่จริงก็ไม่ได้อยู่ว่างๆนะพระอาจารย์
<laughs> เชิญก่อน
ที่จริง ที่จริงมันจะว่าการอยู่ว่างก็ไม่ใช่อยู่ว่าง ถ้าเรารู้ว่ากิจที่เราต้องทำคือการดูกายดูใจ
อืม
ดูกายดูใจมันก็ไม่ได้ว่าง มันก็มีอะไรให้ทำให้ดูเยอะแยะ
เชิญก่อน
เหมือนที่ท่านอาจารย์พูดมันคือแบบใช่เลย คือ มันมันจะถ้าเราถ้าเรา ละเอียดนะมันจะเห็นยิ่งละเอียดเลย ยิ่งเยอะมาก
อืม
อารมณ์ที่มันเข้ามาความคิดที่มันเกิดขึ้นมันมันไม่มันไม่ได้หยุดเลยอ่ะ
เชิญก่อน เดี๋ยวตรงที่บอกว่าว่างเนี่ยน่าจะหมายถึงเครื่องกังวลมากกว่านะ
อืม
อย่างที่ท่านว่าไว้นั่นแหละว่า ถ้าเครื่องกังวลมาก มันก็พลุงพลังมากแหละ มันก็ดึงจิตไป เหมือนถูกบังคับให้ไป โดย อัตโนมัติเขา กิเลสเขาก็ได้ปัจจัยด้วยแหละนะ
อืม
หลงลืมอ่ะเขาก็ได้ปัจจัย และโลภะเขาก็ต้องการอย่างนั้นอยู่แล้ว อารมณ์มากๆอ่ะ ลาภยศสรรเสริญสุขมากๆดีไหมล่ะ ถ้าใช้ไม่เป็นมันก็หลง ทีนี้พอเราตัดเครื่องกังวลอะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็ ลดเลิกไปบ้าง มันก็มีเวลาว่างพูดง่ายๆนะ มีเวลาว่าง ไม่ต้องไปเร่งรีบกับ งานนั้นงานนี้มากเกินไป ที่มันไม่จำเป็น ก็เลยเป็นปัจจัยให้ จิตที่เขาทำงานเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ย รู้ตัวขึ้นมา ง่าย สะดวก
พระอาจารย์โยมถามนิดนึงค่ะ ไอ้ จิตที่กลัวนี่มันเป็นกิเลสตัวไหน คือกลัว กลัว คือ play safe ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันคือมันคือจิตอะไร
อืม
มัน กลัวไม่ กลัวจะอยู่คนเดียว
อืม
กลัวจะ กลัวจะเห็นทุกข์ กลัวจะอยู่ในที่ลำบากอะไรแบบเนี้ย
เอินปอน
มันมันคือมันคือความคิดอะไรคะมันคือ
มันคือ
กิเลสตัวไหนอะ
ลึกๆเนี่ยเขาก็คือ สุขวิปลาส ถ้าพูดถึงกิเลสนะ
อืม
พวกโลภะแหละ โมหะปกปิด เราต้องการความสุข ความสบาย ให้รูปนามขันธ์ห้านี่แหละให้ตัวตนของเรานี่แหละ ก็เป็นอารมณ์ของตัณหาแหละ เราต้องการอะไรที่ดีๆ เป็นสุขสบาย ลึกๆเนี่ยมันเลย มันเลยกลายเป็นวิปลาส ที่ฝังอยู่ในใจ แล้วพอ อะไรที่ มันไม่สบายมันเป็นทุกข์ เราก็ปฏิเสธ อภิชฌาโทมนัสมันก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละ เรา รักตัวกลัวตาย รักสุขเกลียดทุกข์
อืม
เราน่ะ สัตว์ทั้งหลายน่ะ มันก็ มาถึงตัวตนนั่นแหละ ทิฏฐานุสัย อัตตวิปลาส ชอบสุขก็ไม่ชอบทุกข์สิ กี่ตัวแล้วล่ะโยม กิเลสกี่ตัวแล้วล่ะ
อืม หลายตัว
เออเขามาเป็นกระบวนการของเขาเลย
อภิชฌาโทมนัสด้วย สองตัวแล้วที่เห็นเห็น
เอินปอน แต่ตัวละเอียดละเอียดของเขาก็โน่นแหละพวกอวิชชา นุสัยทิฏฐานุสัยตัณหานุสัย อืม
แล้วแก้ยังไงคะ
ก็เรียนรู้กับเขาดีกว่านะพระอาจารย์ว่านะ ให้ เกิดโยนิโสมนสิการเห็น เราได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ย ได้ฝึกมาแล้วเนี่ย ให้เรียนรู้กับ ธรรมชาตินั้น เช่น โอ้ยเจออากาศร้อน ร้อน จิตใจก็กระสับกระส่าย ตอนแรกเราก็สอนใจตัวเองแล้วแหละว่า มันก็ต้องยอมรับ ไอ้ที่มันร้อนกว่านี้ ก็มากมาย เช่นในนรกเนี่ยเราก็เจอมาแล้ว แค่นี้จะไปกลัวทำไม
ลืมไปแล้ว
เออทีนี้พอเผชิญหน้ากับความร้อนกระสับกระส่ายเนี่ยมันก็ มันก็ไปเห็นที่ว่าเนี่ยนะมันต้องไปเห็นก่อนนะ เห็นตัวจิตที่เขากระสับกระส่าย วุ่นวาย ก็แก้ทุกข์ไปด้วยเลยแหละ หาอะไรมาทำยังไงไม่ให้มันร้อน พอมันลดความกระสับกระส่ายลงมัน ธรรมะตัวนี้มันจะเกิดขึ้นง่ายเลย ต่อไปจะทำให้เราแกร่งขึ้นนะโยม
อืม
เนี่ย เออ พอ คือเมื่อก่อนเนี่ย เราเราพระอาจารย์อายุเราๆยี่สิบแปดปี พระอาจารย์ก็ได้พบ ธรรมะตัวเนี้ย แล้วมั่นใจเลย ตรงนั้นก็มั่นใจ เพียงแต่ว่ามันต้องเดินทางไป ชำระอาบัติที่นั่นที่นี่ ใช้เวลาหลายวันซะด้วยนะ หลายเดือนด้วยนะ มันก็เลยละหกละเหินไปที่โน่นที่นี่ แต่ธรรมะตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่ามัน อบอุ่นใจถึงว่ามันจะแกว่งไปบ้างในบางช่วง เพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่มันยังไม่แข็งแรง แต่ไปอยู่ที่ไหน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 มันก็รู้สึกว่ามันมันสะดวก มันพอรับได้ ไอ้ตรงพอรับได้เนี่ยทำให้เราแกร่ง แล้วเส้นทางที่จะออกจากสังสารวัฏนี้มันต้องเจอทุกข์อีกเยอะนะโยม ไม่ใช่เส้นทางที่โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบ ไอ้ที่เราแหยงแหยงนั่นนะบางทีมันก็มาจากความรักตัวอุปาทานที่เห็นว่ารูปนามนี่เป็นตัวเป็นตนนะ มาก ยอมซะ เป็นไงเป็นกัน เออมันเบาขึ้นนะ
อืม
ใช่ไหม
อืม อืมมันต้องฝ่าไปนะ
เดินพอ
เพราะโยมชอบจะมีความคิด ที่จะสร้างคล้ายๆกับสร้าง safety zone ให้ตัวเองก่อนอะ
อืม
<laughs> เออมันก็จะต้อง มันก็รักตัวกลัวตายนี่แหละ
เชิญป่อน เอออีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
อันนี้เป็นมุมมองของอาจจะเป็นข้อคิดให้ท่านอื่นๆได้ยินได้ฟังก็ได้ก็คือ มัน พระอาจารย์เป็นคนกล้าเสี่ยง พระอาจารย์เป็นคนกล้าเสี่ยง เสี่ยงตอนแรกๆอ่ะปฏิบัติผิดเพราะกล้าเสี่ยงนะโยม ผิดเลย
ที่ว่าดูรูป
ใช่ใช่
อย่างนั้นนะ
ใช่ ผิดปกติเลยผิดผิดจนแก้ยากเลยอ่ะ ไอ้ความชำนาญเรื่องจิตเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าพระอาจารย์เจอปัญหามาเยอะตรงเนี้ย จิตเนี่ยจิตมันผิดปกติไป ทีนี้พอ มันจะพลิกฟื้นขึ้นมาให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันใช้เวลา หลายปีเลย หลายปีเลย มันเลยได้ได้เห็นตรงนี้นะว่า ถ้าจิตเขาผิดปกติไปแล้วเนี่ยมันไม่สะดวกแล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกตัว แล้วมันจะไม่เบา <laughs> นะ
อืม
แล้วมันจะไม่เห็นกิเลสละเอียดด้วยนะ
อืม
โยม เพราะตัวปัญญามันไม่มา ความรู้สึกตัวมันเกิดไม่ได้ ใครจะไปเห็นมันนะกิเลสนะ ละเอียดละเอียดนะ เห็นตัวเห็นตนนะ ไปขัดเกลามันง่ายที่ไหนตัวตนนั่นนะ เอาแต่ใจ
เป็น ใช้วัดผลได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าแบบนี้
ใช่
ต้องเบาสบาย
เห็นพอน
เห็นมีปัญญา
ใช่
เห็นกิเลส
อ่า
อืม
ที่เราเครียดเครียด อะไรขึ้นมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยใช่เลยละ คือ กิเลสตัวนี้ทั้งนั้นเลย
ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุขอะใช่ <laughs> ใช่ไหมคะ
เชิญพร
ถ้าปฏิบัติแล้วเครียดแล้วเคร่งแล้วทุกข์อะไม่ใช่
เชิญพร เออมีความสุขก็หมายความว่ามันผ่อนคลาย
อืม
มันไม่เครียด แต่ว่าได้เรียนรู้ ภาคปฏิบัติแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันว่า ในจังหวะที่ทุกข์มากๆเนี่ย มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่ง หรือระดับหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า มันพออยู่ได้ พอพออยู่ได้แล้ว มหากุศลจิตมันเกิด บ่อยๆบ่อยๆได้ ตรงนั้นใช้ได้เลย
อืม
ในท่ามกลาง ปัญหาทั้งหลายนี่แหละ ถ้าจิตเขารู้สึกว่าผ่อนคลาย ยอมรับมันได้ แล้วมันก็เบาขึ้นมานะ เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างนี้โยม มันตรงกับที่ปัญหาที่โยมถามนะว่า ทำไมเราถึง อะไรนะ safe zone นะ
ก็คือมันต้องปรับเนาะใช่ไหมคะ
เกินผ่อน
ปรับตัว
ฝึกให้จิตเนี่ย ยอมรับ เหตุการณ์ ยอมรับทุกข์พูดได้ง่าย ยอมรับทุกข์ เห็นว่าทุกข์เนี่ยแหละคือของจริง ทุกขอริยสัจ พอใจมันยอมรับได้เนี่ยมันก็เบา เบาเลย